สวัสดีคนดูทุกคน
เข้าสู่ช่วงรีวิวโรงแรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์อันนี้ก็จะเป็นวิวจากข้างนอก แล้วก็ในตู้เย็นมีน้ำสองขวด
ไม้แขวนผ้า อืม
พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะทำการส่องกระจกแล้วก็เสยผมนะคะ แล้วก็อะไรดูลูกบิดประตูนะคะ แล้วก็ล็อกแล้วก็ลองบิดนะบิดอ่าแล้วก็เปิดออกนะคะ แล้วก็จะเป็นโถส้วมนะคะ แล้วก็จะเป็นทิชชู่ที่สุดอึ้ง
สบู่แล้วก็ยาสระผมเลยนะคะ แต่ว่าก็ใส่ถุงเท้าอยู่ เปิด อุ้ยชิชิชิไม่เป็นไรนะคะทุกคนมันคือการทดลอง
ตอนนี้เราก็เริ่มทำการเก็บของจัดของค่ะ
มีกับข้าว ไก่หลุดนะ
อะไรวะ
You are here ไหนวะ ไหนวะ สีเอ้ยไงเราอยู่นี่ ทุกคน เตียงสบายมากนะคะ แล้วก็จะมีไฟตรงข้างๆ แล้วเอาหมอนลงมา ไม่รู้นะมันเปิดยังไงโหกล้องกูแสงไม่พอ โอ้ยไม่ได้เปิดไฟ เนี่ยโอ้ย อ๋อไม่ใช่แล้วไฟอันนั้นไม่ใช่ไฟนี่หว่า อันนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยนะคะทุกคน ทำไมใครทำปุ่มมันบุบเข้าไปวะ เนี่ย ไม่ดูดีกว่านะคะ แค่เนี้ยจบ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูตาแมว เฮ้ยครั้งแรกทุกคน
อันนี้ก็จะเป็น Uniqlo ที่กำลังจะเปิดใหม่นะคะ แล้วก็เข้าแข่งรถกัน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูวิวตอนเช้าไม่รู้ว่ากี่โมงนะคะ ก็ไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายไว้อย่างดูดี แล้วก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วก็นี่จะเป็นไปกินเป็นหมูปิ้งนะคะ breakfast แย่ไก่หมูปิ้งแล้วกล้องสวยมากนะคะ แล้วก็มากินข้าวโพดหวานมาก วันนี้ไปดูคาปิบาร่ากัน
คาปิบาร่า
ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นคาปิบาร่าที่ขนแข็งนึกว่าหมามะพร้าว และบรรยากาศความร้อนเก้าร้อยองศา
เฮ้ยเนี่ย นี่สัตว์อะไรเนี่ย หนู พิกพิก เนี่ยเอาตามมาเฉยเฮ้ยมันมัน โอ้ยไอหมู น่ารักจัง อ๋อ เฮ้ยนี่คือไกด์นะคะไกด์ของเราหมู
อันนี้น่าจะเป็นสัตว์อะไรไม่รู้นะคะกำลังดื่มน้ำ แล้วก็เป็นบรรยากาศความร้อนนะคะ แล้วก็อะไรไม่รู้กับน้ำแข็งนะคะกำลังเลี้ยงน้ำแข็งอยู่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด องศาแม่งโคตรร้อน
That was when the moon started to become blue. Oh, so I surrendered. 'Cause I
อุ้ย
เออ เอ๊ะเหมือนชิบาบ้าเลย
อุ้ย ชิบะ
อันนี้น่าจะชิบะพันธุ์ไททันนะทุกคน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บิบาร่า
โอน
นี่นะคะคาปิบาร่านะคะ
โค้งซ้ายขวาเต็มหมดเลย
โฮโถ อุ้ยคาปิบาร่าอะไรน่ะพอกลับมาเสร็จนะก็มันนอนนะมันร้อนมาก
นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเซเว่นที่ที่ไหนไม่รู้นะคะอ้อเออไม่รู้เหมือนกันค่ะ เออที่ขอนแก่นนะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทำการรีวิวขนมนะทุกคน เออ ขนมต่างๆ แค่นั้นไม่มีอะไร
What you want. I already know it's
โคตรหนักแบบกล้ามคืนเลยนะทุกคน
Maybe you should stop.
กล้องกากจัด
I understand it can be scary, but you can save in my arms, baby. Just take a leap.
แล้วเราก็มาดูมอขอนแก่นนะคะสามสิบเก้าองศาตามที่เห็นเลย แล้วก็ไม่ได้ลงจากรถนะคะ มันร้อนมาก ก็ขี่รถดูไปทั่วทั้งหมดเลยนะ ก็เจอคณะที่ชอบ แล้วตอนนี้ก็ทำอะไรไม่รู้นะคะ อย่าดูปากเรานะคนทำอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้ก็ไม่มีซับไตเติลแล้วก็ เป๊ะเอ่อ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งชิลกินติมที่แม็กนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ โคตรสบาย แล้วก็มี Uniqlo มาเปิดใหม่ข้างโรงแรมด้วยนะคะ คนเยอะมาก เงี้ยวันนี้ก็จะมากับเธอวันนี้เราก็มาพร้อมทรงผมใหม่นะคะซาบซึ้งมากก็ร้องไห้เอ่ยแล้วก็ไปกันแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลังรถเออก็ช่างมัน แล้วก็มีผู้ smoke เบเบ้ smoke smoke เบเบ้ bye bye อย่าเพิ่งนะมันยังไม่จบนะ อันนี้ก็คือเราไปตลาดต้นตาลนะคะ ก็จะมีของเยอะมากมายอร่อยมากอันนี้
อันนี้ก็ไปเดินเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะทุกคน แล้วก็ไปกินชาบูด้วยค่ะอร่อยมาก
อันนี้ก็จะไปบิ๊กซีนะคะ ก็เย็นมากค่ะ
ซึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เยอะเลยนะคะ ก็ขอมานำเสนอเป็นเอ่อรูปภาพแล้วกัน บ๊ายบาย